สวัสดีครับนะครับ วันนี้นะครับจะมาขยายความ PM 2.5 นะครับในคลิปเดียวเลยนะครับใครอยากฟังแบบ shortcut นะครับ รวบรวมข้อมูลมาทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็วันนี้เป็นวันที่ กรุงเทพมหานครประกาศวิกฤต PM 2.5 นะครับ โรงเรียนหยุดไป 36 แห่งนะครับทีนี้ผมจะบอกว่าไอ้ PM 2.5 เนี่ยเราอย่าไปชินกับมันนะคือเราอย่าไปชินกับมันนะ ถ้าเราชินกับมันนะครับเราจะไม่ได้ระวังตัวแล้วมันอันตรายระดับหนึ่งเลยนะครับทีนี้มาไล่เรียงกันว่าไอ้ PM 2.5 คืออะไรนะครับเรากลับมาทบทวนกันอีกทีนึงบางทีเราก็ชิน กับการที่ เราได้ยินบ่อยนะครับแต่เอ๊ะมันอันตรายไหมมันควรจะระวังตัวอย่างไรนะครับผมทำสรุปมาเรียบร้อยแล้วนะครับอย่างแรกเลยก็คือไอ้ PM 2.5 นะครับมันคือฝุ่นละอองขนาดเล็กมากๆนะครับ ซึ่งเล็กเพียง1ใน25ของเส้นผมมนุษย์มันถึงเรียกว่า PM 2.5 นะครับคุณนึกถึงเส้นผมผ่าตามยาวนะครับแล้วก็ผ่าขวางและเล็กลงไป25 เท่า มันสามารถแทรกซึมเข้าปอดกระแสเลือดได้โดยตรงนี่แหละปัญหา ปัญหาแล้วก็พวกนี้นะครับสังเกตง่ายจอดรถทิ้งไว้นะครับมันจะมีฝุ่นดำคล้ายๆรอยเปื้อน นะครับพวกนี้มันเกิดจากการเผาไหม้ในโรงงานอุตสาหกรรมหรือเผาตอซังเกษตรอะไรก็แล้วแต่ ความน่ากลัวก็คือมันไปอยู่ในเลือดได้ ผ่านปอดนะครับผ่านปอดและปากนะครับผ่านปอดและปาก มัน จะไม่ได้จำกัดเพียงอาการระบบหายใจเช่นไอหายใจลำบากหรือแน่นหน้าอกนะครับเพราะว่าคุณต้องนึกว่าคราบเขม่าพวกนี้มันไปเกาะในปอดนะครับและสร้างความอักเสบถ้าเกาะแน่นก็จะเริ่มเป็นแผล แผลเป็นมากๆก็เป็นมะเร็งคือ มะเร็งที่มันเกิดจากสารพิษเนี่ยมันก็คือแผลเรื้อรังอ่ะคุณนึกออกไหมนะครับ ทีนี้ โรคที่มันจะเป็นต่อถ้าเราไม่ดูแลบำบัดหรือรักษาก็คือโรคหัวใจโรคปอดเรื้อรังแล้วก็โรคมะเร็งอ่ะ3 อย่างเนี่ยทีนี้ แน่นอนครับมันต้องมาพร้อมวิธีแก้นะครับคือถ้าอยู่กรุงเทพหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วต้องไปทำงานถ้าเราเป็นผู้บริหารหรือเราเป็นผู้สูงวัยเกิน50เนี่ย นะครับมันต้องหลีกเลี่ยงแล้วถ้าไม่อยู่บ้านก็ต้องใส่หน้ากาก แล้วก็มีวิธีการเอาออกคือปัญหา PM 2.5 คือมันเข้ามาโดยที่เราไม่ได้อยากให้มันเข้า แต่เราต้องเอาออกให้มันเป็นนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับอย่างแรกคือทุกครั้งตอนนี้ต้องสวมหน้ากากอนามัย N95 หรือ KN95 นะครับ2อย่างนี้นะครับ ถามว่าน้องเบสอันอื่นได้ไหม ผมไปถามผู้เชี่ยวชาญมาแล้วมันได้แต่มันไม่เต็มที่คือมันเหมือนกับ มันกรองได้อะแต่มันไม่แบบมันก็ยังเข้าอยู่คือไหนๆก็จะใส่แล้วก็ เอาให้มันแน่นหนานะครับหรือใส่2ชั้นก็ได้ คือใส่2ชั้นคือหน้ากากธรรมดาเนี่ยจะใส่2ชั้นนะครับ2นะครับ เขาบอกว่าในช่วงนี้ให้พยายามติดตามค่าฝุ่นนะครับแต่ผมว่ามันไม่ช่วยอ่ะคือถ้าเราติดตามแต่เราต้องไปทำงานอ่ะคือเราต้องไปตรงเนี้ยแล้วเราเป็นคนที่มัน หลีกเลี่ยงไม่ได้มันต้องไปอ่ะมันก็ ติดตามไปผมว่าตรงนี้มันก็ไม่ค่อยมี ประเด็นนะครับ ข้อ3เนี่ยสำคัญ คุณต้องหาสิ่งที่มัน ขับออกมานะครับหรือขับสารพิษหรือขับฝุ่น ออกจากเลือดนะครับซึ่งอย่างที่บอกว่างานวิจัยอย่าง ลี่อ่ะชัวร์แล้วบรอกโคลี่เนี่ยหมั่นกินนะครับ เอะอะกินอ่ะคือผัดผักก็ได้คือกินบ่อยๆกินบ่อยๆเพราะว่าสารที่มันออกฤทธิ์เนี่ยมันชื่อสารซัลโฟราเฟนมันจะไปดีท็อกซ์ปอดกับตับนะครับแต่ว่าอันนี้เราจะมุ่งเน้นไปที่ดีท็อกซ์ปอด วิธีการของซัลโฟราเฟนทำงานคือมันจะทำให้มันเกิด การขับจากเซลล์แล้วมันจะเกิดเมือกเราจะจามหรือมีน้ำมูกออกมาแต่นั่นคือเรื่องดี นะครับนั่นคือเรื่องดีคือมันจะไปดึง พวกพิษออกมาไม่ให้มันตกค้างหรือฝังไว้นะครับอีกตัวหนึ่งที่ดีมากแต่มันไม่มีงานวิจัยนะ คือ asparagus หรือหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยมันมีสารตัวหนึ่งชื่อ quercetin เนี่ยนะครับมันจะไปเอาโลหะหนักหรือฝุ่น PM เนี่ยออกจากเลือด นะครับและถ้าเกิดคุณเป็นมากๆเนี่ย มันจะปวดหัวจี๊ดๆและจะมีอาการหลงลืมชั่วขณะแบบเอ๊ะเมื่อกี้จะพูดอะไรวะถ้าเป็นอย่างนั้นนะแปลว่าคุณมีฝุ่นในเลือดเยอะแล้วนะครับก็2ตัวก็คือบรอกโคลีหน่อไม้ฝรั่งแล้วก็ ดื่มน้ำเยอะขึ้นคือดื่มน้ำให้เยอะขึ้นกว่าเดิมเพื่อให้ มันเกิดเมือก หรือมันเกิดการขับถ่ายสารพิษออกมาจากร่างกายนะครับมันจะมีการ เกิดขับถ่ายสารพิษทีนี้ ข้อ4ผมจะ เครื่องฟอกอากาศนะผมว่าทุกคนก็พอจะรู้นะก็ช่วงนี้ขายดีก็ควรมีนะถ้าคุณอยู่ใน dead air ก็คือแบบจุดที่แบบบ้านคุณอยู่กลางแบบโซนแดงโซนม่วงเลยเนี่ย มันคงต้องมีแล้วแหละนะครับถ้าไม่มีก็คือต้องยอมรับว่า คุณก็จะต้องดมฝุ่นไปจนกว่าวิกฤตมันจะหายซึ่ง ผม ว่ารอบนี้ต้องถึงเมษาแน่นอนถึงเมษาแน่นอนนะครับเพราะว่ามันเริ่มแห้งแล้วก็ร้อนแล้วก็เผานะครับ ต่อจากนั้นนะครับ พยายามหลีกเลี่ยงนะครับ ช่วยกันก็คือธูปเทียน เผาอะไรเนี่ยลดได้โอ้โหแต่อาทิตย์หน้าตรุษจีนนะแหมมันช่างประเดประดังให้มันตะลุมบอลจริงๆเลยนะเราจะไปห้ามแบบเฮ้ยตรุษจีนปีนี้อย่าว่าอย่าเผาอย่าว่ามันไม่น่าจะได้นะ เพราะฉะนั้นนะครับในเมื่อเราอยู่ในสังคม PM แบบเต็มรูปแบบแล้วมันกำลังจะมาแบบดุเดือดแน่นอนเนี่ย ก็ทำอยู่ 3-4 ข้อก็คือกินผักผลไม้เยอะหน่อยทีนี้ไอ้คำว่ากินเยอะต้องกินให้คุ้ม ก็เน้นหน่อยช่วงนี้ก็เน้นบรอกโคลีหน่อไม้ฝรั่งนะครับ2ตัวเนี่ยมันคือมันช่วยโดยตรงนะครับผมก็มีรูปบนให้ดูอยู่ว่ามันมีข่าวเยอะแยะเลยที่มันช่วยได้ มันช่วยได้จริงนะครับผมจำหน่ายมา 2-3 ปีเนี่ยผมถามคุณหมอหลายท่านเนี่ยคือถ้ากินประมาณสัก 5-7 วันเนี่ยคุณจะเริ่ม รู้สึกว่ามันจะมีการขับ อะไรออกมาแล้วคุณจะเริ่มดีขึ้นนะครับก็อย่างที่บอกว่าเราหลีกเลี่ยงการเอาเข้าไม่ได้ก็ต้องเอาออกให้เป็นนะครับและทีนี้ผมก็ บอกอาการเนาะเขามีบอกว่า อาการแบบไหนที่คุณจะเริ่มเป็นอาการแพ้ฝุ่น PM 2.5 นี่โคตรมีประโยชน์ หนึ่งนะครับอาการทางระบบทางเดินหายใจหนึ่งคือไอเรื้อรังไอแห้งมีเสมหะผิดปกติแต่มีเสมหะดีนะเพราะว่าถือว่าขับออกมาคืออย่างนี้มันมีสองอย่างคือมันระคายเคืองมีเสมหะแต่ไม่ออก มันก็จะมีเสมหะอยู่อย่างนั้นอย่างที่ผมบอกว่าถ้าเกิดคุณทานบรอกโคลีหรือหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยมันจะเอาออกมาด้วยมันจะกระทุ้งออกมาด้วยนะครับ ข้อ3ก็คือ หายใจติดขัดหรือหายใจไม่ลึก คืออย่างเงี้ย แล้วมันไม่ไปอ่ะนั่นแปลว่าฝุ่นเริ่มเยอะในปอดนะครับแน่นหน้าอกหรือรู้สึกเหมือนหายใจไม่เต็มปอดอ่ะเมื่อกี้พูดไปแล้วอันนี้คือเกี่ยวกับหายใจ2อาการทางตาจมูกคอ คันตาแสบตาน้ำตาไหลจมูกแห้งไอจามคัดจมูกเรื้อรังมีน้ำมูกหรือคันจมูกตลอดเวลาระคายคอเสียงแหบอันนี้เกี่ยวกับตาจมูกคอ แปลว่า อาจจะพูดแล้วมันเข้าไปเกาะตามลำคอ นะครับหรือจมูกอ่ะ3อาการทางผิวหนังอ่ะอันนี้เป็นถ้าเป็นคนที่เป็นผิวหนังอ่อนแอแพ้ง่ายก็ผื่นคันมาก่อนเลยนะครับแดงขึ้นเป็นจุดเป็นเม็ดผิวแห้งผื่นหนังผิวหนังลอกอาการแพ้ทางผิวหนังผื่น นั่นน่ะ มาแล้วนะครับคือคันตามตัวไม่มีผื่นก็ใช่นะ คือคุณเคยคันตัวแต่ไม่มีผื่นไหมอันนั้นน่ะแปลว่า PM มันไปฝังอยู่ในตามรูขุมขนนะครับแล้วก็4อาการอื่นๆเช่นปวดหัวเรื้อรังอาการเหนื่อยล้า อ่อนเพลียผิดปกตินะครับหายใจหอบนะครับ แล้วก็อย่างที่เขาบอกครับก็ หลีกเลี่ยงในวันที่ค่าอากาศสูงนะครับสวมหน้ากากป้องกันฝุ่นนะครับแล้วก็ พยายามทานพวกสารที่มันเป็นพฤกษาบำบัด ซันฟลอว์บรอกโคลีหน่อไม้ฝรั่งน้ำเยอะๆนะครับเพื่อให้มันระบายออกบ้างนะครับแล้วก็อย่างแน่นอนครับสุดท้ายปิดคลิปก็ต้องปิดด้วยสินค้าผมที่จำหน่ายดีทุกปีนะครับขอหน่อย นะครับมาเลยพี่เทงก็ได้ครับขอบคุณครับนะครับก็คือผงบรอกโคลีเพียว 100% นะครับ1ช้อนเท่ากับ1ดอกเป็นผงบรอกโคลีสด Fresh Powder Veggie นะครับเป็นผงบรอกโคลีสดใส่น้ำปุ๊บนะครับเขียวปึ๊ดเลยครับ เหมือนบรอกโคลีปั่นเข้มข้นนะครับถ้าคุณ ไม่รู้ว่าหาทางเอาออกอย่างไร นี่ครับเอาออกอย่างนี้ครับ1ช้อนเท่ากับ1ดอกนะครับดื่มทุกวันตอนเช้า ถ้าคุณอายุ 40-50 แนะนำเลยว่าวันละแก้วนะครับแล้วมันจะช่วยค่อยๆขับพิษข้อดีคือมันขับพิษตับได้ด้วยนะครับแล้วก็แก้เกี่ยวกับพวกไขมันพอกตับด้วยก็แปลว่าได้ทั้งปอดทั้งตับเลยแล้วก็บรอกโคลีเนี่ยเป็น superfood บำรุงร่างกายอ่ะ ทานใส่น้ำเย็นก็ได้นะครับหรือใครอยากทานอร่อยก็ใส่นมธัญพืชต่างๆมันก็จะอร่อยเลยแล้วจะกลายเป็นนมคล้ายๆนมชาเขียวนะครับวันนี้ใคร ได้ไอเดียแล้วรีบป้องกันเลยนะครับเพราะว่าไอเอาเข้าอ่ะ มันคงบังคับยากมันเข้าอยู่แล้ว ต้องเอาออกให้เป็นนะครับแล้วนี่เป็น งานวิจัยข้อมูลทั้งหมดที่ผมอยากจะแบ่งปันวันนี้เลยนะครับใครสนใจบรอกโคลี่มีโปรโมชั่นไหม2กระปุก990 2กระปุกก็ได้ทั้งหมด60ดอก60ดอกอะครับก็คือ60แก้วนะครับแบ่งกันทานในบ้านได้กินมากกินน้อยไม่เป็นไรขอให้กินนะครับกินเข้าไปแล้วมันก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับแต่ผู้สูงวัยเกิน50แนะนำเลยบังคับกินคือต้องกินแหละถ้าไม่กิน คือถ้ามีอาการแล้ว มันหายากนะครับแล้วก็พวกนี้เวลามันฝังในปอดแบบฝังแน่นแล้วอ่ะคุณนึกภาพแบบเวลามันคุณเอารถไปจอดที่แล้วมันตาก PM ไว้หลายๆวันอ่ะมันเริ่มล้างออกยากเช่นเดียวกันเลยครับในร่างกายเราเพราะฉะนั้นนะครับก็ ถ้าทานบรอกโคลีก็หมั่นทานหน่อไม้ฝรั่งหมั่นทานน้ำหมั่นทานนะครับแต่ถ้าเกิดคุณเอาแบบ ให้แบบเห็นผลเลยก็ตัวนี้ครับ990 บาท60แก้วตกวันละประมาณไม่เกิน25 บาท25 บาท นะครับต่อวันก็สั่งซื้อได้อันนี้จะมีโปรโมชั่นให้วันละ10ชุดนะครับสั่งซื้อได้เลยสวัสดีครับ